The world on this day.
จริงๆ แล้วสะพานสารสินเป็นสะพานเชื่อม2จังหวัดทำหน้าที่เหมือนสะพานทั่วไปอีกหลายร้อยหลายพันสะพานในประเทศไทย เชื่อมต่อระหว่างบ้านท่าชัดชัยของภูเก็ตและบ้านท่านุ่นของจังหวัดพังงา โดยทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 402 มีความยาวทั้งหมด 660 เมตร เปิดใช้เมื่อวันที่ 7 กรกฎาคม พุทธศักราช 2510 เหตุที่ได้ชื่อว่าสะพานสารสินมาจากนามสกุลของนายพจน์สารสิน ซึ่งขณะนั้นดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพัฒนาการแห่งชาติ แต่สะพานสารสินกลายเป็นสะพานที่กลายเป็นตำนานความรักจากเรื่องจริงในอดีตของหนุ่มสาวคู่หนึ่ง ส่งผลให้สะพานแห่งนี้กลายเป็นสถานที่แห่งตำนานรักอมตะจนถึงปัจจุบัน เรื่องราวในอดีต ร้อยโยงตำนานความรักไม่สมหวังของสองหนุ่มสาวคือ โกดำกับกิ้ว หนุ่มสาวทั้งคู่รักกัน แต่ฐานะทางบ้านแตกต่างกันมาก โกดำเป็นเพียงคนขับรถสองแถวรับจ้างและรับจ้างกรีดยาง ขณะที่กิ้วมีฐานะดีกว่า และเป็นนักศึกษาวิทยาลัยครู ผู้ใหญ่ของฝ่ายหญิงกีดกันเพื่อไม่ให้สองหนุ่มสาวคบหากัน ในที่สุดทั้งคู่ตัดสินใจกระโดดน้ำตายที่กลางสะพานสารสิน ด้วยการใช้ผ้าขาวม้ามัดตัวทั้งสองไว้ด้วยกัน เมื่อวันที่ 22 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2516 ความรักที่ยอมสละชีวิตทำให้เรื่องราวของทั้งคู่โด่งดัง จนมีการสร้างเป็นภาพยนตร์และละครโทรทัศน์คือ สะพานรักสารสินในปีพุทธศักราช 2530 และสะพานรักสารสินในปีพุทธศักราช 2541 ในรูปแบบละครโทรทัศน์ ออกอากาศทางช่อง 3 นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่ากันว่า ในคืนวันพระจันทร์เต็มดวง จะมีกระต่ายสีขาวตาสีแดงคู่หนึ่ง ออกมาอยู่คู่กันที่สะพานแห่งนี้ คนแถวนั้นเชื่อกันว่า เป็นวิญญาณของคู่รักคู่นี้ละครับ
The world on this day. This is the independence concept of Thai Post newspaper.